แล้วที่จะพาไปดู ไก่ออกกำลังกายไปยังไงดีคะ
เดี๋ยวก็จะต้องเดี๋ยวค่อยๆไปมันมีอยู่ 2-3 step หนึ่งจะให้ดูว่าไก่ลนเพื่อจะกลับบ้าน ไก่วิ่งลู่ ไก่เตะมุ้ง ไก่วิ่งสุ่มแต่ ที่บอกหมายความว่าทุกค่ายต้องเข้าใจนะหลานเนี่ยเขาต้องการพื้นฐานเลยพื้นฐานจริงๆเราจะให้ดูพื้นฐานนี่เขาทำกันอย่างนี้อย่างนี้1 2 3ไปอย่างนี้ ครับครับแล้วแต่ต่อไปก็จะให้ เขาเลือกว่า เหมาะกับไก่ตัวไหนเหมาะกับเราตรงไหนจะเอาวิธีการไหนการซ้อมให้ออกกำลังเนี่ยเลือกเอา
แล้วเหมียวเวลาไปโพสต์บน YouTube อะค่ะ แล้วก็มี คนในวงการนะคะที่ทั้งสมัครเล่นแล้วก็ที่สนใจที่ไม่มีความรู้แบบเหมียวอะค่ะ เข้ามาดูอะค่ะ เสร็จแล้วหลายๆคนเขามาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ซึ่ง เราก็ดีใจว่าเราถ่ายดูเล่นกันอาหลานนะคะ เขามาออกความเห็นแล้วเขาก็สนใจอยากได้ไก่อะค่ะ จริงๆแล้วมันยังไงคะ แล้วเขาขอเบอร์อาแล้วเหมียวก็ไม่สะดวกอะค่ะ เพราะว่า กลัวจะรบกวนความเป็นส่วนตัวของอาถามถึงว่ามี Facebook ไหมอะค่ะ อาจะตอบว่ายังไงดีคะ อามีไก่ไว้ทำอะไรคะเยอะแยะเนี่ยค่ะ นี่เยอะไหมคะถือว่าเยอะหรือน้อย
ตอนนี้อย่างนี้ถือว่าภูมิปัญญาชาวบ้านไม่เยอะนะฮะไม่ถึงกับการไม่ถึงกับขั้นที่เขาทำ ธุรกิจค้าขายอย่างนี้ก็เรียกภูมิปัญญาพื้นบ้านการฟัก2แม่3แม่ก็จะได้เพาะไก่อยู่ประมาณนี้ไม่ได้คิด ที่จะเป็นพาณิชย์อย่างนั้น ก็เราก็อยากจะให้ไก่ของเรา ได้แชมป์เข็มขัดมั่งก็ต้องให้ตามพวกฝูงหรือเพื่อนที่ซีกันให้เขาไปตีหรือให้ไปเล่นอย่างนี้ เราก็จะได้มีความภูมิใจต้องการความภูมิใจความสะใจอย่างเดียว
ถ้างั้นมีคนจะมาขอแบ่งไก่อามีไหม
แต่ตอนนี้ยังไม่มี มีเฉพาะแค่นี้ แต่แบ่งไก่นั่นน่ะ พูดตรงๆไม่อยากทำเป็นพาณิชย์ เรามีเพื่อนมีฝูงเขาเป็นเพื่อนเป็นฝูงอย่างนี้ชอบมากกว่า ผมก็มีเพื่อนเยอะก็ตรงนี้ดีว่าตรงนี้ดีเอาไปเล่นเอาไปเงี้ยอย่างเงี้ยชอบสะใจอย่างเงี้ย
งั้นพูดชัดๆตอนนี้ก็คือว่า ขอบคุณที่มาติดตามมาฟังเราคุยกันแต่ว่าเราไม่มีไก่ขายใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับตอนนี้ไม่มี แล้ว ผมไม่เหมือน บางคนเขาบอกคุณต้องการไก่นู่นเขาก็ไปกว้านหาซื้อมาให้แล้วก็มาเป็นไก่ตัวเองแล้วก็เพื่อจะหลอกขายคุณไปเนี่ยยังมีก่อนเมื่อสัก10 ปีที่แล้ว มีพวกบางคนพม่าตอนนั้นดังมากไปซื้อที่ทางเหนือมา ตัวละพันไอ้ตัวละ5,000 10,000ซื้อ แล้วมาไม่เก่งเขาบอกเปลี่ยนได้ เปลี่ยนไก่มาใหม่ได้ เปลี่ยนกัน จนละอาเปลี่ยนกันจนเพลียเขาก็ไม่ได้มีให้ของดีมาหรอก เขาก็เบื่อกันคนอยุธยาเขาจะเบื่อกันอย่างเงี้ย ครับที่มาของเนี่ย
อืม
การคนมันมีพวกนี้ซื้อสายพันธุ์คนอื่นมาต้มตุ๋นเขาแล้วก็ว่าเป็นไก่ของตัวเอง เนี่ยเขาก็ ทำทีสองทีเขาก็เข็ดหมด
อืมเสียชื่อนะ
เสียชื่อเข็ดหมด
แล้วที่เขาขอเบอร์อา ยาวเลยนะ
อย่าเพิ่งครับตอนนี้
งั้นเราไปไหนกันต่อคะเนี่ย
เดี๋ยวจะให้ไปดูไก่ที่ออกกำลังครับ
ค่ะ
อันนี้จะมาให้ดูการไก่ ออกกำลังกายแบบ ลนจะกลับบ้าน ลนจะกลับบ้านลนเดินลนจนเหนื่อยครับตอนนี้ แต่ไอ้ไก่ลนจะกลับบ้านเนี่ย ต้องดูต้องเฝ้าดูฮะ อย่าให้หอบมาก หอบมากโทรมเลยครับ อย่าให้หอบมากอย่าให้ออกกำลังมาก แล้วเหมียวถอยมานี่ถอยไปดูการลน ถอยมา อีกถอยมาอีกไม่ต้องซูมเยอะให้มันจะได้เดินออกเดินเข้าออกได้ เหมียวเริ่มอัดยังไง จะให้มัน บอลข้ามเดี๋ยวมันจะลน เดี๋ยวจะเดินมันจะลนละลนละลนละ วิธีการออกกำลังกายจะลนละ นั่นแหละ เนี่ยการออกกำลังกายจะลน เนี่ยการออกกำลังกาย การให้มันเหนื่อย
เวลาไก่ลนอยู่ ในสุ่มกับลนใน ตรงนี้เราเรียกว่าอะไรคะอา ไก่ที่อาเพิ่งเอาไปไว้ตรงนั้นนะคะ
คือเขาเรียก ก็เป็นลักษณะของก็เหมือนเป็นล้าวนะครับแล้วก็เหมือนล้าวแหละเขาอยู่ที่กว้างๆตอนนี้เวลาเขาลนเนี่ยลนมันเขาเดินได้ก้าวซ้ายก้าวขวาเป็น 2-3 ก้าวมันเหมือนอยู่ในสุ่มมันก็ได้แค่นิดหน่อย
มันอยู่ในที่แคบ
แคบอย่างนี้เขาเดินซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยอย่างนี้เขาลนอย่างนี้ได้สัก15 นาทีก็พอแล้ว หอบแล้วเหนื่อย
นี่คือการออกกำลังกาย
นี่การออกกำลังกาย เหมาะสำหรับคนที่เจ้าของ ร่างกายไม่ค่อยดีอย่างนี้ <laughs> หลบการเหนื่อยของเจ้าของครับ เนี่ยก็จะเดินวนกลับบ้านอย่างเงี้ยจะเลาะไปกลับบ้าน
คือเขากำลังหาทางออกจาก
ครับครับจากล้าวเนี่ยแหละจะหาทางออกแล้วก็เนี่ยนี่คือการออกกำลังกายของในตัว
เพราะเห็นเพื่อนๆกำลังกินข้าวเปลือกอยู่
ครับครับ
ส่วนเขาอยู่ตรงนี้
มี ข้าวเปลือกด้วยแล้วก็จะกลับที่อยู่เขาด้วยข้างคือข้างหลังนี่เป็นที่อยู่ของเขาคือเขาไม่อยู่ตรงนี้เขาจะอยู่เด่นอยู่ตัวเดียวเขาจะ เกิดอาการแบบเหงาอยู่ตัวคนเดียวเขาจะต้องไปหากลุ่มเพื่อนเขาประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับครับนี่คือ ขั้นแรก เดี๋ยวขั้นต่อไปจะเป็นวิ่งล้าว วิ่งลู่เขาเรียกวิ่งลู่วิ่งล้าวเดี๋ยวจะเอาให้ นี่ขั้นตอนเดียวนี้เนี่ย ถ่ายสักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะหอบ
ทำอย่างเงี้ยต้องทำบ่อยไหมอาควรจะทำทุกวันไหมหรือเฉพาะ
ทุกเช้าครับทุกเช้า
อ๋อทุกเช้า
ทุกเช้าหรือทุกบ่ายที่เรามีเวลาเนี่ยทำได้หมด ให้ขอให้เขาออกกำลังกายแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือ ช่วงเช้าก่อนที่จะอะไรเนี่ยเรามีสุ่มมีล้าวอย่างนี้เราก็ใส่เลย ใส่มันก็จะออกกำลังกายของเขาแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นก่อน ตอนหลังมีวิธีใหม่ เขาแหกก็เรียกแหกกฎที่เขาทำมาโบราณโบราณ ไก่เช้าเนี่ยเขาจะขังสุ่ม เขาจะขังสุ่มแบบเนี้ยถ้าเป็นไก่เป็นลักษณะของไก่เป็นลักษณะของแดดดีๆอ่ะ เขาจะให้ไก่หอบเลย หอบ ยังไม่ได้กาดน้ำกาดท่าให้หอบไปเลย ขั้นตอนแรกไก่ให้หอบ จนเจ้าของไก่พอใจว่าไก่ตัวนี้ได้หอบแล้วได้เสียเหงื่อแล้ว ถึงจะเอาเข้าร่ม มาเข้าร่มมาพานคอมาเช็ดหน้าเช็ดตา แล้วก็บางทีก็ ประคบกระบงกระเบื้องไปในตัวให้กินอาหารให้กินยาให้กิน ยาบำรุง นี่ก็ใช้ได้แหละวิธีการกาดน้ำไก่คือบางทีเขาเปลี่ยนกฎใหม่ไม่ต้องไปกาดทั้งหมดทุกตัว กาดทั้งตัวอย่างสมมติกาดไก่ทั้งตัวอย่างนี้ไม่ต้องกาดทั้งตัวแล้วเอาแค่กล้ามเนื้อกล้ามอะไรเงี้ย ใช้ได้เขาว่า ไก่สำหรับเอาไปวาง ยังไม่ตีเขาเอาแค่นี้พอ คือมันใช้ได้เหมือนกันแต่ มันแค่เอาไปวางนะมันไม่ถึงเอาเงินเอาทองก็เอาแค่นี้พอแล้วไม่เหนื่อย ลดแน่เลย ลดความอ้วน วิ่งอ่ะ ไปกินข้าวสิไอ้ห่า
อาคะลักษณะไก่ที่อยู่ในเล้าทั้ง3ตัวค่ะ อาต้องการฝึกยังไงบ้างคะ2ตัว ซ้ายสุดนะคะ ที่ระหว่างคอกอะค่ะมีช่องว่าง ช่องว่างที่เราเห็นอยู่ตรงกลางอะค่ะ
ช่องว่างหมายความว่าไก่จะได้ เขาให้มันมีช่องว่างมันจะได้ไก่มันเวลามันทำมันจะถึงเนื้อถึงตัวกันได้ไง ให้มีช่องว่างคือว่ามันจะได้ไม่วิ่งเตะกัน มันจะได้ใช้วิ่งเฉยๆวิ่งกันไปวิ่งกันมาอย่างนี้เฉยถ้ามัน ติดกันอย่างนี้มันจะเตะ เราต้องมีช่องว่างประมาณคืบหนึ่งฝ่ามือหนึ่ง ต้องทำไว้ ทุกที่ต้องทำไว้อย่างนี้ไก่วิ่งวิ่งสุ่มวิ่งวิ่งล้าวจะทำอย่างนี้หมด
งั้นเราถ้าเราขยับเข้าไปมันจะตกใจไหมอ่ะ
ไม่น่าจะได้อีกประมาณสัก
งั้น
อีกแขนไปอีกได้อีกไปได้อีก ตอนนี้เราไปเอาข้าวไปล่อเขาให้ ตอนนี้เขาเลยไม่สนใจไม่ออกกำลังเลย
อ่าฮะ งั้นให้เขากินไปก่อนนะ
ให้เขากินออกไป
หรือยังไงจริงๆแล้วมันต้องทำยังไง อาก็ฝึก
เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งครับ
ค่ะ
ยังไก่สองตัวเนี่ย ก็จะทำละเอียดนะคือว่าในวิธีการออกกำลังกาย ที่อีก10 วันจะเอาไปวาง เนี่ยวิธีการออกกำลังขั้นตอนที่หนึ่งนี่วิ่งล้าว วิ่งล้าวเสร็จเดี๋ยวจะต้องไปเตะมุ้ง พอเตะมุ้งได้ที่แล้วก็ไปวิ่งสุ่ม เนี่ยไก่สองตัวเนี่ยเพื่อจะไป คือจะเน้นพิเศษ เราจะได้กำหนดอีก10 วันเนี่ยเขาจะได้ไปกำหนดไปวาง เพื่อ ให้แข็งแรงอ่ะเราจะปูพื้นฐานทำให้เขาแข็งแรงตั้งแต่ตอนนี้เลย เดี๋ยวจะดูขั้นตอนที่ไปเตะมุ้งวิ่งสุ่ม ตามสเต็ปพอแล้วก็เดี๋ยวก็เข้ากาดแดดผึ่ง พักผ่อน มันไม่ยากครับแต่ว่าการเลี้ยงไก่มันต้อง คนที่มีเวลาอยู่กับเขาทั้งวันเราจะทำนู่นทำนี่หยิบตรงโน้นมาใส่ตรงนี้อะไรเงี้ยอย่างตัวแรก วิธีตัวแรกที่ให้ดูไปที่วิ่ง วิ่งอยู่ตัวเดียววิ่งล้นจะกลับบ้าน
ตัวนี้นะคะงั้น
ไปหาพวกหาฝูงเนี่ยเขา
เราขยับมาดูใกล้ๆ ค่ะตัวเนี้ย
ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับตอนนี้ลักษณะหลังเนี้ยเขากล้ามเนื้อเขาเริ่มใช้ได้แล้วเนี่ย ถ้า ไม่นะก็เนี่ยเอาไปลูบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวได้แล้วครับเนี่ยเอากำลังกายเขาออกแล้ว แล้วก็ไปกาดแดดให้เขาได้ละลายไขมัน เนี่ยกล้ามเนื้อเขาออกละ ก็ได้แล้วเขาได้เดินเต้น เนี่ยอย่างคู่นี้ก็เริ่มแล้วเริ่มจะขยับละ เริ่มจะเนี่ยชวนทะเลาะกันละ นี่หลอกให้เขาทะเลาะกันแล้วเขาตีกันไม่ได้เขาไม่บาดบอบช้ำเขา ได้แต่กำลัง
คือเราเน้นไม่ให้ไก่บาดเจ็บ
ไม่ให้บาดเจ็บตอนนี้เขาไม่ให้บาดเจ็บ
อันนี้เป็นมาตรฐานทั่วๆไปที่เขาทำกัน
พื้นฐานครับพื้นฐาน
ค่ะพื้นฐานเลยนะคะ ตอนนี้มองหาแต่ข้าวเปลือก
ครับเดี๋ยวเขาจะหันเอาละเขาจะอย่างนี้เขาจะชนหน้ามาชนกันแล้วเขาจะออกกำลังแค่นี้คือหลักพื้นฐานเนี่ยเขาจะออกกำลังเขาละ นี่ เนี่ยเขาจะทำเนี่ยแหละลักษณะการออกกำลัง พอเขาเบื่อแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเตะมุ้ง พอเตะมุ้งเขาเริ่มเบื่อก็คลายกล้ามเนื้อเขาก็ต้องวิ่งสุ่ม แล้วแต่เขาจะขยันไม่ขยันแล้วแต่เขาแต่เรามีวิธี ก็เหมือนข้าวเนี่ยไปโปรยให้เขากินแล้วเขาจะขยัน หิวเขาหิวแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเขาหิว เนี่ย แล้วก็รอเวลาเขาเนี่ยเราก็ไปทำอย่างอื่นทำตัวนู้นตัวนี้รอเวลาเขา ก็คือล้างเหมือนกันนะแต่เพื่อเป็นล็อกไก่ที่ทำง่ายๆไม่ต้องทุนไม่สูงใช้ กระแลนขึงไม่ให้มันออกอย่างเดียว ครับนี่ก็พื้นฐานเบสิกพื้นฐานทั่วไปวิ่งสุ่ม วิ่งสุ่มมันมีไก่ในตัวหนึ่งและไก่นอกตัวหนึ่ง คือในการวิ่งสุ่ม ถ้าเขาไม่วิ่งอย่างนี้ขนาดนี้ไก่มันเขาเบื่อเขาไม่อยากจะวิ่งเดี๋ยวเราก็เอาอาหารหรือเศษอาหารหรือข้าว ไปโปรยให้เขาเขาก็จะวิ่ง ลักษณะไก่ตรงนั้นไม่ค่อยดีเนี่ยลักษณะไก่คอเขาติดอะไรสักอย่าง นี่จะปล่อยข้าเดี๋ยวเขาจะวิ่ง สุ่มนี่ลักษณะของการวิ่งเขาก็จะวิ่งไปเงี้ยออกกำลังเนี่ยเขาจะออกกำลังไก่
ที่อาบอกว่าคอไม่ดีเนี่ยตัวที่อยู่นอกสุ่มอะค่ะ
ก็ทำคองักงักอย่างเงี้ย
สังเกตว่าคอไม่ดีคือ
เขาเหมือนกลืนน้ำลายเรื่อย
อ๋อค่ะ
หรือเขากินอะไรติดคอเนี่ยสังเกตไหมนะครับเหมือนเขากินอะไรติดคอ อาจจะเป็นหญ้าก็ได้ติดคอหรือที่เป็นอะไรเศษอะไรสักอย่างติดคอเขา เนี่ยเขาจะวิ่งเงี้ย
เราต้องเอาน้ำให้เขามาหรือไม่เป็นไรปล่อยไปอย่างนี้แหละ
ต้องปล่อยก็ธรรมชาติเดี๋ยวเขาหาวิธีก็เอง
ค่ะค่ะ เราต้องให้เขาเป็นส่วนตัวมา
ไม่อย่างนี้ได้ดูได้เขาโมโหเขาทำแต่ไก่ที่ดีที่สุดเขาต้องโมโหกัน นี่กันแล้วเขาก็ไม่ค่อยโมโหกันเท่าไหร่ แต่อย่างเงี้ยมันปล่อยเขาสมมติยามบ่ายเงี้ย เราไปธุระที่ไหนแล้วบ่ายแล้วก็ทิ้งเขาไว้อย่างเงี้ย เขาก็ออกกำลังพอเหมาะเขารู้ว่าเขาเหนื่อยแค่ไหนเขาก็พอแค่นั้น ไม่เหมือนที่เราเดี๋ยวต้องเตะมุ้งเตะมุ้งนี่เราต้องอยู่กับเขาเลย
ตัวที่ฝึกจะเป็นตัวอยู่ข้างนอกหรือตัวไหนคะ
ตัวข้างนอกจะเป็นตัวที่เราต้องการ ถ้าเรา ถ้าไก่เราเยอะๆเราผัดกันเป็นตัวในตัวนอกได้
อืม
เราได้สองตัว เปลี่ยนกันสักครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนเป็นตัวในตัวนอกเงี้ย จะได้ไก่ทั้งสองตัว
อ๋อมีสลับกันได้
สลับได้สลับได้ พื้นฐานเลยแล้วก็ต้องมีที่วิ่งสุ่มอย่างเงี้ยบางเจ้ามีทั้ง 4-5 อัน มันใช้ได้หมด ออกกำลังกาย พื้นฐานพื้นฐานพื้นฐาน ทุกค่ายต้องมีแบบนี้หมดพื้นฐานการออกกำลังเขาต้องมีแบบนี้เป็น เนี่ยเขาก็จะวิ่งไปเรื่อยอย่างเงี้ยจนเขาเบื่อเขาละอาเขา แค่เนี้ย เดี๋ยวรอขั้นต่อไปเป็นเตะมุ้ง ต้องหลอกล่อให้เขาวิ่งให้ได้ หลอกล่อ ใส่นวมนี่คือนวมเขาไม่ให้บอบช้ำ
เดี๋ยวนี้เขามีผ้าอย่างนี้ทำสำเร็จรูปใช่ไหมอาไม่ต้องไปตัด
มีครับ เขามีทำเฉพาะอุปกรณ์ไก่เขามีครบ ไปที่ร้านไก่จะมีครบหมด แต่วันนี้หนูจะได้ดูหรือเปล่าว่าวันนี้ทัก นี่เขาเรียกปากไก่ นี่เรียกลักษณะของเขา ปากไก่ ต้องเอามาสวมที่ปากเขาเลยแล้วผูก ไม่ให้มันเขาเจ็บช้ำ อันนี้ลักษณะ
ปากนี่ทำด้วยถักโครเชต์เหรอคะ
ถักโครเชต์ถักโครเชต์ แล้วก็จะมีวิธีการออกกำลังกับเขาเนี่ยนี่เอา ที่ กระโดดอย่างนี้นี่อย่างนี้นี่ออกกำลังปีก เขาเรียกฝัด ฝัดฝัดฝัดอย่างนี้ สัก7 50พื้นฐานก็50ก่อนอย่างเงี้ย เขาต้องทำอย่างเงี้ยการออกทุกวิธีทางที่เขาออกกำลังกายได้คนเจ้าของขยันก็ทำได้หมด จะเอาตรงไหนที่เหมาะสมกับไก่เรา กับตัวไหนวิธีเนี่ยเขาเรียก หลักการออกกำลังกาย
การฝึกลักษณะนี้คือต้องการ
กำลังปีกนี่ปีกเขาเนี่ยให้เขามีกำลัง เอาหลุดมันละ ประมาณสัก50เนี่ยย้อนเนี่ย เดี๋ยวขั้นต่อไปจะดูให้เขาเตะมุ้ง มีหลายขั้นตอนนะแต่เราจะเลือกความเหมาะสมของไก่จริงๆมันได้กำลัง ที่เราพอใจ
อ้าวไอตัวนั้นหลุดมาแล้ว
หนูเป็นมัวไปคุยกับเล็กตรงนั้นหลุดเข้ามา
โอ้ ไม่ได้ฝึกแล้วหนีไปซะละ
นี่เดี๋ยวลองดูตัวนี้ก่อน ธรรมดาต้องเอาคู่เขามา
เปลี่ยนตัวเหรอคะ
เดี๋ยวจะได้ลองดูเขาเตะแบบไม่เตะเดี๋ยวเอาตัวที่เราต้องการมา นี่ นี่หลักเกณฑ์การเตะมุ้งเนี่ยธรรมดาเป็นมุ้งวงกลมแต่ อาเล็ก ไปยุคใหม่ไปทำตรงๆแล้วเราจะได้สองตัวแล้วก็มีล้าววิ่งให้เขาด้วยล้าว ให้เขาอยู่ด้วยว่างๆอย่างเงี้ย อาเล็กเลยทำม่านไว้เวลาเขาเลิกไม่อยากให้เขาเตะก็เอาม่านลงไม่ให้เขาเห็นกัน นี่ในการออกกำลังกาย
กี่นาทีคะอย่างเงี้ย
ประมาณ
นานไปน้อยไปมีผลไหมคะนานไปนี่ดีไหมอ่ะ
ว่า ไม่ดีครับ เอาแค่หอบนี่ประมาณ5 นาที7 นาทีก็หอบแล้วฮะ คือทุกอย่างอย่างหน่อยวิ่ง วิ่งวิ่งล้ามาหน่อยหนึ่งเตะมุ้งหน่อย มาโยนอีกหน่อยมันก็จะครบเครื่อง ถ้าหอบเลยก็เหมือนคนอ่ะเราก็ ร่างกาย รับไม่ไหวมันนะ
แล้วที่อาอุ้มมานี่อีกตัวหนึ่งทำอะไรคะ
ก็ยังเราจะ ออกมาออกกำลังมึงเขาเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเอามาใส่ตรงไหนคะ
แล้วมาเตะมุ้งอย่างเงี้ย
เอามาเปลี่ยนเหรอคะ
เอามาเปลี่ยน เอาตัวนี้เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้มาเสริมเพราะตัวนี้ต้องการกำลังก่อนตัวนั้นยัง ออกแล้วเหรอ เอาตัวใหม่มาเปลี่ยน ไอ้จะบีบน้ำมันหอบ เหนื่อยมัน อย่ายืนเฉยๆเดี๋ยวมันจะเตะมุ้งเตะแบบเก่าแหละมันก็ต้องเตะ จะวิ่งสุ่มอย่างเดียวซะละ เหนื่อยแล้วเหนื่อยออกกำลังไปถึงไหน